ค่ะ บ่วงกับคมโพด ทัพพีกับคมโพดน้องนี่มันค่ะ บ่วงกับคมโพด ทัพพีกับคมโพดน้องนี่มัน ได้แล้วกำหนึ่งแล้ว สวัสดีค่ะ พี่น้องบ้อง เคลียร์เคลียร์เคลียร์ อยู่น้ำเหงาใหม่ไหม ไอ้มึงดูดิขวดนึกว่ามันหนีพี่น้องพี่น้อง นานมึงดู ขวดนึกว่ามัน
แต่ก็เพิ่นให้เพิ่นออก
ขาวขาว ขาวขาวอยู่ ขาวขาวอยู่เคลียร์สู้เงานะแม่น้ำเงา เงา เงายังก่อเงาหญ้า มันอยู่หันละอันละก้อนสองก้อน บ่ได้นั่นเห็นบ่พี่น้อง นี่ มื้อนี้มื้อคืนฝนตกแห้งค่ะ นี่เขาเจ้าเคลียร์บ่หอดพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ ผู้คนเคลียร์เฮ็ดไผเฮ็ดมันคือ มาพี่น้อง มื้อนี้มาพาเก็บเห็ดพุ่น เห็ดห้อยคนเคลียร์ ใส่พญานาคหลายๆบ่ ว้าวโอ้ ได้แล้วพี่น้องได้ ซุ้มรุ่นนี้สิออกว้านี่นี่นี่พี่น้องพี่น้องพี่น้อง เบิ่ง นั่นเพิ่นได้อยู่ข้างล่าง มาเคลียร์สองคนปานนี้บ่ได้กะ บ่ได้กะบ่ได้ กินกะสิงืดแล้วเนาะค่ะ สิบ่ได้ไงหินหามื้อนี้ค่ะ ไงหินหา เนาะพี่น้องไงหินหา บ่ได้ขี้ดินติด ซุ้มรุ่นนี้สิออกว้านี่นี่นี่พี่น้องพี่น้องพี่น้อง เอาหญ้าละก้อนสองก้อน เป็นคลองน้ำไหลขึ้นมาพุ่นล่ะ ห้อยเขาเจ้าเคี่ยวมื้อเช้าก็มีแต่นี่เด้เบิ่ง นั่นเพิ่นได้อยู่ข้างล่าง มาเคลียร์สองคนปานนี้บ่ได้กะ บ่ได้กะบ่ได้ กินกะสิงืดแล้วเนาะค่ะ ให้เขาเจ้าเคลียร์ เดี๋ยวเพิ่นเคลียร์บ่พอเพราะว่าเขาเจ้ามันดินมันผุ ดินมันผุแล้วเขาเจ้าเคลียร์บ่ถึงอยู่เหงาหญ้าอู้อ่อนอยู่ค่ะพี่น้องก็ทางพุ่น ทางข่อยไปเคลียร์มื้อนั้นสิออกว้าย เคลียร์ขาดพี่น้องมึงดู เคลียร์ขาดบ่หรอ เว้ยบ่ได้ดอกพี่น้องแค่น้ำเหงาใหม่ น้ำเหงาใหม่ เราต้องเคลียร์ข้างล่างขึ้นข้างบน จังสิได้ เปิดซื่อๆกับพ่อเด้ล่ะ เปิดด้วยไม้ซื่อๆกับพ่อเด้นี่เดี๋ยวอยู่นี่อยู่เหงาหญ้าเพียกพี่น้อง ซุ้มรุ่นนี้สิออกว้านี่นี่นี่พี่น้องพี่น้องพี่น้อง เขาเจ้าเคลียร์ เดี๋ยวมันเถอะเนาะ โอ้ก็จะเคลียร์ผ่านตัวเนาะ เห็นนี่ก็จะเคลียร์มันผ่านจะเคลียร์เลิกตัวเนาะ เคลียร์เลิกก็เสียดายมัน คนที่ขาสมพอเขาเจ้าได้หลายแล้วเนาะพี่น้อง เคลียร์ผ่านตัว โอ้นี่นี่ เคลียร์ผ่านๆแหมเคลียร์ไปต่อมันก็สิเห็นโลดเนาะ โอ้ยเคลียร์เลิกไว้เนาะขน้อยก็บอกเบิ่นแล้ว ขนาดขี้เก้านาน โอ้ยได้บ่เนาะค่ะพี่น้องก็ทั้งพุ่น ทั้งข่อยไปเคลียร์มื้อนั้นที่ออกว้าย เคลียร์ขาดพี่น้องมึงเนาะ เคลียร์ขาดบ่หรอ เว้ยบ่ได้ดอกพี่น้องค่ะ โอ้นี่นี่นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ นานได้สิได้เกียงอยู่ตัวนี้นาน เห็นบ่ค่ะอันนี้บ่ทันได้แก่ดิพี่น้อง เอาหญ้าละก้อนสองก้อน เป็นคลองน้ำไหลขึ้นมาพุ่นล่ะ ห้อยเขาเจ้าเคลียร์มื้อเช้าก็มีตัวนี้เด้ก็ทั้งพุ่น ทั้งข่อยไปเคลียร์มื้อนั้นที่ออกว้าย เคลียร์ขาดพี่น้องมึงเนาะ เคลียร์ขาดบ่หรอ เว้ยบ่ได้ดอกพี่น้องค่ะ ส่งรุ่นนี้สิออกว้านี่นี่นี่พี่น้องพี่น้องพี่น้อง ขาวๆอยู่เคลียร์สู้เงานะแม่น้ำเงา เงา เงาอิหยังก็เงาหญ้า มันอยู่หันละอันละก้อนสองก้อน เขาเจ้าว่าอีหลี รถจอดแทบ พี่น้องรถจอดจอด รถจอดแทบสิบ่มีหม่องจอดพี่น้องนี่เห็นบ่เฮ็ดไผเห็นมันอีหลีพี่น้องแล้วมันตะขึ้นมาเด้นี่ มันตะขึ้นมา ว่าเขาเจ้าเคลียร์หน่อยๆอยู่ เคลียร์เคลียร์เคลียร์นี่บ่ เส เฮ้ยวงดูป้าดวงดูว่าเงี้ยนี่ได้หลายดอกแตก นี่หัวขา บ่วงกับคมโพด ทับพี่กับคมโพดน้องนี่มัน จังสิได้ เปิดซื่อๆกับพ่อเด้ล่ะ เปิดด้วยไม้ซื่อๆกับพ่อเด้นี่เดี๋ยวอยู่นี่อยู่เงาหญ้าเพียกพี่น้อง จังสิได้ เปิดซื่อๆกับพ่อเด้ล่ะ เปิดด้วยไม้ซื่อๆกับพ่อเด้นี่เดี๋ยวอยู่นี่อยู่เงาหญ้าเพียกพี่น้องน้ำเงาไม้ น้ำเงาไม้ เขาต้องเคลียร์ข้างล่างขึ้นข้างบนก็ทั้งพุ่น ทั้งข่อยไปเคลียร์มื้อนั้นที่ออกว้าย เคลียร์ขาดพี่น้องมึงเนาะ เคลียร์ขาดบ่หรอ เว้ยบ่ได้ดอกพี่น้องคันเนาะ โอ้ก็จะเคลียร์ผ่านตัวเนาะ เห็นนี่ก็จะเคลียร์ผ่านๆจะเคลียร์เลิกตัวเนาะ เคลียร์เลิกก็เสียดายมัน เบิ่ง นั่นเพิ่นได้อยู่ข้างล่าง มาเคลียร์สองคนปานนี้บ่ได้ก็ บ่ได้กินก็สิงืดแล้วเนาะค่ะอ่อนอยู่ อ่อนอ่อนอ่อน ดินมันผุเพิ่นเคลียร์ทับกันไว้ เพิ่นเคลียร์ทับ ได้แล้ว ส่งรุ่นนี้สิออกว้านี่นี่นี่พี่น้องพี่น้องพี่น้อง อ่อนอยู่ อ่อนอ่อนอ่อน ดินมันผุเพิ่นเคลียร์ทับกันไว้ เพิ่นเคลียร์ทับ ได้แล้ว ขาวๆอยู่เคลียร์สู้เงานะแม่น้ำเงา เงา เงาอิหยังก็เงาหญ้า มันอยู่หันละอันละก้อนสองก้อน เอาหญ้าละก้อนสองก้อน เป็นคลองน้ำไหลขึ้นมาพุ่นล่ะ ห้อยเขาเจ้าเคลียร์มื้อเช้าก็มีตัวนี้เด้ นาน โอ้ย ได้บ่เนาะค่ะพี่น้อง สิบ่ได้ไงหินหาพุ่นติค่ะ ไงหินหา เนาะพี่น้อง ไงหินหา บ่ได้ขี้ดินติดไปนำเหง้าไม้ นำเหง้าไม้ เฮาต้องเคลียร์ข้างล่างขึ้นข้างบน ทันได้แก่พุ่นน่ะ มื้อนี้ น้อยก็บ่เอาคนนี้ค่ะ สมพอเขาเจ้าได้หลายแล้วเนาะพี่น้อง เคลียร์ผ่านตัว โอ้ นี่แล้ว มันต้องขึ้นมาเด้นี่ มันต้องขึ้นมา ว่าเขาเจ้าเคลียร์ ยังอ่อนอยู่ อ่อน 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 ดินมันผุ เพิ่นเคลียร์ทับกันไว้ เพิ่นเคลียร์ทับ น่ะ ได้แล้ว มันเถอะเนาะ โอ้ ก็จะเคลียร์ผ่านตัวเนาะ เห็นนี่ก็จะเคลียร์ผ่านๆ จะเคลียร์เลิกตัวเนาะ เคลียร์เลิกก็เสียดายมัน อ่อนอยู่ อ่อน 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 ดินมันผุ เพิ่นเคลียร์ทับกันไว้ เพิ่นเคลียร์ทับ น่ะ ได้แล้ว ได้แล้ว กำหนึ่งแล้ว สวัสดีค่ะ พี่น้อง โอ้ย มึงดู เคลียร์คือขาดซ้ำพี่น้อง อ่อนๆ อยู่ นี่ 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 มันแดน มึงดูพี่น้อง เขาเจ้าเคลียร์มันแดนหมดละ บ่ได้ นั่น เห็นบ่พี่น้อง นี่ มื้อนี้มื้อคืนฝนตกแฮงค่ะ นี่เขาเจ้าเคลียร์บ่ฮอดพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ผู้คนเคลียร์ เฮ็ดไผเฮ็ดมันคือ ขาวๆ อยู่ เคลียร์สู่เหง้านะแม่ น้ำเหง้า เหง้า เหง้าอิหยังก็เหง้าหญ้า มันอยู่หั่นละ อันละก้อนสองก้อน เขาเจ้าว่าอีหลี รถจอดแทบ พี่น้อง รถจอด รถจอดแทบสิบ่มีหม่องจอดพี่น้อง นี่ เห็นบ่ เฮ็ดไผเฮ็ดมันอีหลีพี่น้อง เพิ่นเคลียร์บ่พอ เพราะว่าเขาเจ้ามันดินมันผุ ดินมันผุแล้วเขาเจ้าเคลียร์บ่ถึง อยู่เหง้าหญ้า อู้ อ่อนอยู่ค่ะพี่น้อง ค่ะ บ่วงกับคมโพด ทัพพีกับคมโพด น้องนี่ มาพี่น้อง วันนี้มาพาเก็บเห็ดบัดนี้ เห็ดฮอยเพิ่นเคลียร์ ใส่พญานาคได้หลายบ่ ว้าว โอ้ ได้แล้วพี่น้อง ได้พี่น้อง ได้ใส่ โอ้ย มันสิเริ่มแตกแล้วพี่น้อง เริ่มแตกแล้ว โอ้ อ่อนๆ อยู่ตัวนี้ จังสิได้ เปิดซื่อๆ กับพ่อเด้ล่ะ เปิดด้วยไม้ซื่อๆ กับพ่อเด้ นี่เดี๋ยวอยู่ นี่อยู่เหง้าหญ้าเพียกพี่น้อง น้ำเหง้าไม้ น้ำเหง้าไม้ เฮาต้องเคลียร์ข้างล่างขึ้นข้างบน อ่อนอยู่ อ่อน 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 ดินมันผุ เพิ่นเคลียร์ทับกันไว้ เพิ่นเคลียร์ทับ น่ะ ได้แล้วพี่น้อง ว้าย เบิ่งดู เคลียร์คือขาดซ้ำพี่น้อง อ่อนๆ อยู่ นี่ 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 มันแดน เบิ่งดูพี่น้อง เขาเจ้าเคลียร์มันแดนอยู่ล่ะ พี่น้องเบิ่ง เคลียร์ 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 อยู่นำเหง้าไม้แหม นี่เบิ่งดูนี่ ข่อยนึกว่ามันหนีพี่น้อง พี่น้อง นั่น เบิ่งดู ข่อยนึกว่ามัน เขาเจ้าว่าอีหลี รถจอดแทบ พี่น้อง รถจอด รถจอดแทบสิบ่มีหม่องจอดพี่น้อง นี่ เห็นบ่ เฮ็ดไผเฮ็ดมันอีหลีพี่น้อง เคลียร์ผ่านๆ แหม เคลียร์ไปต่อมันก็สิเห็นโลดเนาะ โอ้ย เคลียร์เลิกเว้ยเนาะ ขน้อยก็บอกเบิดแล้ว ขนาดขี้เก่าค่ะ บ่วงก็คมโพด ทัพพีก็คมโพด นี่มันแล้ว มันต้องขึ้นมาเด้นี่ มันต้องขึ้นมา ว่าเขาเจ้าเคลียร์ โอ้ นี่ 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 พี่น้องเห็นบ่นี่ นาน ได้สิได้แกงอยู่ตัวนี้ นาน เห็นบ่ค่ะ อันนี้บ่ทันได้แก่เด้พี่น้อง